วันวันที่ แปด คือวันพรุ่งนี้นะตามเวลาประเทศไทยประมาณสักบ่ายสองเนี่ยจะมีเหรียญที่ list เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือเหรียญอะไรบ้างฮะโบมบองฟอกกี้ MEME เปเป้ ดับเบิลยู ไอ เอฟ นะฮะอืม Dog with Hat ต้องบอกว่ามีมโคตรๆเลยนะอันนี้คือมีมมากๆ แล้วก็มีมแบบลงไปลึกนะไม่ใช่มีมแบบตัวเก่าแก่อะไรมากมายนะมีมแบบมาใหม่ๆเลยนะฮะแล้วก็ประกาศเทรดคู่กับ ยู เอส ดี ที ด้วย อันนี้น่าสนใจมากๆนะฮะท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วกันนะหลายฝ่ายก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยมันทำได้เหรอ แล้วทำไม Exchange อื่นเขาทำไม่ได้ก่อนหน้านี้ล่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามในการเรียกร้องบอกว่าให้ list meme เข้าไปสิ list meme เข้าไปนะแล้วก็บอกว่ามันผิดกฎถูกป่ะปรากฏว่าพอ Gulf มาทำกับ Binance Binance TH เนี่ยโอ้ได้เลยนะฮะอันนี้เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วกันนะมันมีการใช้เส้นใช้สายกันหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เห็นพูดคุยกันเยอะแยะมากมายในอินเทอร์เน็ต ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึงกันนะผมก็ผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะบทสรุปเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้รู้ข้อกฎหมายนะแต่เราพยายามจะไปดูกฎบทกฎหมายแล้วกัน เริ่มจากอันนี้นะข่าวที่หนึ่งที่อยากจะหยิบมาก็ย้อนหลังกลับไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้ายังจำกันได้ตอนนู้นมีความคิดริเริ่มที่ Exchange ไทยเนี่ยสมัยนั้นก็มีอยู่ไม่กี่เจ้านะคุณก็รู้รู้อยู่มีหลายค่ายค่ายสีเขียวค่ายสีเหลืองค่ายอะไรก็ว่าไปมีความพยายามที่จะหยิบไอเหรียญมีมมีมเนี่ยนะฮะเข้าไปนะให้ไปเทรดกันใน Exchange ไทยนั่นเองแต่ปรากฏว่าคนที่ออกมากระโดดขวางเนี่ยคือกลตนะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นห่วงนักลงทุนนะเหรียญต่างๆมันมีความเสี่ยงไม่ควรเอาเหรียญพวกนี้ไป list ต้องเข้าใจเจตนากลตก่อนนะว่าออกกฎหมายฉบับนี้มาเพื่อเพื่ออะไรนะเพื่อเขาเป็นห่วงนักลงทุนคุณไปเล่นเหรียญมีมแล้วสมัยก่อนเนี่ยเหรียญมีมมันน่ารักอย่างเดียวถือว่ามันไม่มี fundamental และจู่ๆเนี่ยคนที่สร้างโปรเจกต์เนี่ยจะชักดาบก็ชักไปได้เลยนะแล้วก็เสี่ยงอะว่างั้นเนี่ยกลตมองว่านี่คือความเสี่ยงเพราะฉะนั้นจึงออกกฎหมายฉบับนี้มานะแล้วบอกว่า ประกาศดังกล่าวห้ามศูนย์ซื้อขายนะย้ำนะศูนย์ซื้อขายในที่นี้ภาษาไทยเรียก exchange นะฮะห้ามศูนย์ซื้อขายให้บริการ utility token พร้อมใช้หรือ cryptocurrency ที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ย้ำว่าดังต่อไปนี้ หนึ่ง meme coin นะไอที่เขียนยาวๆเนี่ยไม่มีวัตถุประสงค์และสาระชัดเจนเกี่ยวกับ blah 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 ก็คือเน้นน่ารักอย่างเดียวอ่ะไม่มีอะไรชัดเจนเนี่ยก็คือ meme coin นะ meme token ห้ามนะจ๊ะเราไม่เห็นมีมอยู่ใน exchange ไทยเราเลยนะฮะในขณะที่อ่ะต่อนอกเหนือจากมีมเนี่ยก็มีการแบน fan token นะฮะตอนนั้นเนี่ยมีความพยายามจะทำเกี่ยวกับ fan token เนาะจำกันได้ไหมเอาแฟนมา tokenize อาร์ ดับเบิลยู เอ ตอนนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นกันอยู่พอสมควรปรากฏว่าก็ห้ามนะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยอันสุดท้ายนะก็จะเป็น เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับก็ไอที่มันเฉพาะเจาะจงเทคโนโลยีเดียวกันเนี่ยก็ห้ามเช่นเดียวกันนะมี มีหลายเอาเอาเป็นว่าเอาสองบรรทัดบนก่อนแล้วกันนะ meme coin กับ fan token เนี่ย ด้วยความเป็นห่วงนักลงทุนของกลตเนี่ยก็ก็มีกฎพวกนี้ออกมานะก็ก็เข้าใจได้นะผมก็เข้าใจกฎพวกนี้ได้นะว่ามันบางเหรียญมันก็มันก็มีความเสี่ยงจริงๆนะแล้วก็ถ้ามันเกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยนักลงทุนรายย่อยบางทีก็ไม่รู้นะก็โทษอย่างเดียวเลยโทษ exchange นะว่าไปเอาเหรียญแบบนี้มา list ได้ยังไงนะฮะแล้วเขาก็ทิ้งไปมันพังละอะไรเงี้ยนะอันนี้คือจุดที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนนะปีสองห้าหกสี่ก็ สามสี่ ปีที่แล้วนะฮะวันนี้หกเจ็ดละผ่านมาสามปีวันนี้หน้าตา Exchange ก็เปลี่ยนไปเราเห็นค่ายสีเขียวนะจริงๆก็พูดได้ไหมหลายคนก็จะบอกว่าแต่พี่บิ๊กมันก็มีค่ายสีเขียวค่ายหนึ่งนะที่มันมีเหรียญดอชอยู่อะนะต้องบอกว่าอันนั้นเขาทำมาก่อนที่ประกาศฉบับนี้จะออกมาก็คือมีการทำมาก่อนที่กฎหมายฉบับนี้จะออกมาเพราะฉะนั้นก็คือย้อนหลังไม่ได้ก็เลยค้างไว้อย่างนั้นแต่สังเกตไหมไอ้ค่ายสีเขียวก็จะ list เพิ่มไม่ได้เช่นเดียวกันสิ่งที่น่าสนใจก็คือเวลามันผ่านมาแล้วก็ตอนนี้มันมีค่ายสีเหลืองนะ ที เอช ใหม่แล้วก็มี list ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ความน่าสนใจเนี่ยมีการใช้ ยู เอส ดี ที ด้วยต้องบอกก่อนนะว่าสิ่งที่ผมกำลังจะวิเคราะห์ต่อไปนี้ผมวิเคราะห์ไปตามเนื้อผ้านะแล้วผมเองเนี่ยไม่ได้มี bias กับใครทั้งนั้นนะผมพูดก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้จำเป็นจะต้องเข้าข้างใครนะผมก็พูดไปเรื่อยๆตามวัตถุประสงค์ที่มันควรจะเป็นนะฮะผมว่านักลงทุนจะได้ประโยชน์สูงสุดจากเรื่องพวกนี้ เอ่อพอมันมีการ list แบบนี้มาเนี่ยก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อ้าวแล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่ได้และวันนี้ทำไมคนใหม่มาโอ้โหได้แล้วโอ้โหแล้วเหรียญที่ list ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเด็ดๆทั้งนั้นนะคุณดูชื่อเหรียญก็รู้นะบองเงี้ยฟอกกี้อย่างเงี้ยเปเป้อย่างเงี้ยคุยกันมานานนะไม่เคยมีอยู่ในเมืองไทยนะเราต้องออกไปข้างนอกตลอดนะวันนี้ มันมาแล้วนะฮะแล้วมันมาตามหลังข่าวที่เพิ่งแบน Binance dot com ไป นะคุณเข้าใจไหมว่าสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะมีประเด็นเรื่องการ Binance Binance dot com สัปดาห์นี้การขยับเขยื้อนของ Binance ที เอช มีมีมเข้ามาด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่า aggressive จริงๆนะกับการขยับแบบตึงๆๆนะแต่ละวีคเนี่ยเตรียมการไว้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะทีนี้พอประกาศแบบนี้อ่ะเรามาวิเคราะห์กันในเมื่อจุดประสงค์ของกลตนะฮะเป็นเรื่องของการเป็นห่วงนักลงทุนนะว่าถ้าไปลงเหรียญมีมนะต้องระวังนะเดี๋ยวมันจะโดนเขาให้นะมันไม่มี fundamental ผมเข้าใจได้นะเราอาจจะโดนหลอกได้โดนลักพูหายไปเลยนะฮะวันนี้มันไปปรากฏอยู่ในกระดานสีสีเหลืองก็มีหลายคนมาอธิบายต่ออีกนะฮะว่ากฎหมายฉบับนี้ถ้าเราอ่านให้ดีๆมันเน้นเฉพาะศูนย์ซื้อขายห้ามศูนย์ซื้อขาย Exchange เนี่ยในการ list เหรียญพวกนี้นะทีนี้ใบอนุญาตของ Binance ที เอช เนี่ยมีหลายใบอนุญาตนะใบอนุญาตที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็น Exchange ใบอนุญาตที่สองก็คือเป็นโบรกเกอร์มีความพยายามในการอธิบายอันนี้ผมก็อ่านอ่านทุกคนนะไม่ได้ว่านั่นนะมีความอธิบายว่าก็ในเมื่อเขาเป็นทั้ง Exchange และเขาก็เป็นทั้งโบรกเกอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยโบรกเกอร์เนี่ยทำได้แล้วก็ Exchange ทำไม่ได้เนี่ยเพราะว่ากฎหมายบอกมาว่า Exchange ทำไม่ได้ แต่เป็นโบรกเกอร์ไงโบรกเกอร์เหมือนนายหน้า Exchange มันเหมือนตลาดเนาะอะไรประมาณเนี้ยโบรกเกอร์ทำได้ Exchange ทำไม่ได้ ต้องเรียนอย่างนี้นะผมก็พยายามไปทำการบ้านเหมือนกันนะผมก็ไปนั่งหามาว่ามันมีประโยคไหนที่กลตไทยเนี่ยบอกว่าโบรกเกอร์ทำไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเรายึดโยงจากจุดประสงค์จริงๆนะจุดประสงค์ของความเป็นห่วงนักลงทุนเนี่ยก็เป็นห่วงนักลงทุนไม่ให้ไปยุ่งกับ meme coin แต่ห้ามแค่เฉพาะ Exchange แต่ว่าเป็นโบรกเกอร์เนี่ยก็ไม่ต้องทำตามกฎนี้หรือนะฮะ <laughs> ผมก็แค่งงๆว่าถ้าใช้ license นะของการเป็นโบรกเกอร์เนี่ยในการในการ operate ตัว meme coin เนี่ยมันก็น่าตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะหรือต่อให้มันทำได้นะแต่ผมยังหาประโยคนั้นไม่เจอนะถ้าเพื่อนๆใครหาประโยคที่บอกว่าโบรกเกอร์หรือนายหน้าเนี่ยสามารถขาย meme coin ได้นะช่วยหาให้หน่อยแต่ผมเข้าใจว่ามันไม่มีนะมันยังหาไม่มันไม่มีแต่เราไปตีความว่าโบรกเกอร์มันได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการด่วนสรุปไปเปล่านี่คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมตั้งคำถามก่อนต่อให้มันได้แต่ลักษณะการเทรดสุดท้ายเนี่ยคุณก็เอาไอ้คู่เหรียญสี่คู่เมื่อกี้ไปไว้ใน Exchange อยู่ดีนะมันก็เอาไปใส่ไว้ใน Exchange อยู่ดีอ่ะห้าคู่อ่ะมันก็ยังต้องถือว่าอยู่ใน Exchange หรือเปล่านะถึงบอกว่าอ่ะนี่คือนี่นี่ฉันใช้ license ที่เป็นโบรกเกอร์ในการ operate นะแต่ว่าในความรู้สึกผมเนี่ยชาวบ้านธรรมดาหรือนักลงทุนธรรมดาไม่มีใครแยกแยะออกหรอกว่าณตอนนี้เนี่ย Binance ใช้ใช้หัวโขนไหนในการในการ operate สิ่งนี้นะเพราะว่าสุดท้ายมันก็ไป appear ไปปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ Binance TH ไงนะอันเนี้ยมันก็เลยต้องน่าคิดนะในขณะที่ผมไม่รู้นะข้อกฎหมายจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าในมุมผมเนี่ยมัน อ้าวแล้วสุดท้ายไม่เป็นห่วงนักลงทุนแล้วเหรอเราเอาเหรียญนี้เข้ามาผมไม่ได้บอกว่าเหรียญพวกนี้ไม่ดีนะจริงๆเหรียญมีมพวกนี้มันมีความแข็งแกร่งหลายตัวเลยนะแต่ว่าอะไรอะไรมันก็ไม่เที่ยงเนาะอะไรอะไรมันก็อนิจจังนะเออในเมื่อถ้าห้าเหรียญเนี่ยหกเหรียญเนี่ยสามารถเข้ามาได้แล้วอนาคตเนี่ยมันจะมีเหรียญอื่นเข้ามาอีกไหมแล้วถ้ากลตเป็นห่วงนักลงทุนจริงเนี่ยถ้ามันมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งที่ Exchange ไปเอามาแล้วมันแตกขึ้นมานะมันก็จะเป็นเรื่องอีกนะยาวๆเลยอ้าวนี่ไงวันนั้นไม่ให้เอาเข้ามาบอกว่า meme coin เป็นห่วงเป็นห่วงนักลงทุนแล้ววันนี้มันเกิดมีประเด็น meme coin แตกขึ้นมานะมันจะสนุกสนานมากถึงแม้ meme coin ที่จะเอาเข้ามาเนี่ยตอนนี้หกเหรียญเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างดูดีนะเป็นเหรียญที่มีชื่อเสียงแต่อย่างที่ผมบอกแหละวงการคริปโตนะอะไรอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนมันไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละ เอฟ ที เอ็กซ์ ที่มันดูดีมาตอนนั้นเนี่ยมันยังล่มได้เลยนะครับคุณจะภาษาอะไรกับ meme coin ที่มันก็วันนี้มันน่ารักนะวันหน้ามันอาจจะไม่น่ารักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองยาวๆเนี่ยกฎมันต้องชัดนะผมแค่ ผมอยากแค่อยากจะให้กฎมันชัดเพราะว่าถ้าตรงเนี้ยผมเรียกว่าเป็นช่องโหว่ได้ไหมเป็นช่องในการเอา meme coin เข้ามาอ๋อถ้าอย่างนี้เนี่ย Exchange อยากจะ list meme coin ก็ไปขอไอ้ broker license สิถ้าพูดค่ายอื่นอยากจะทำมากก็ไปขอ broker license แล้วสุดท้ายก็เอา meme coin ยัดเข้ามาใน Exchange อยู่ดีคือสุดท้ายมันก็มาปรากฏใน Exchange นะครับคุณก็ใช้ Exchange ในการ operate สิ่งนี้นะฮะอืมมันค่อนข้างย้อนแย้งอย่าเข้าใจผิดนะว่าผมจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ่อ Exchange ไหนดีไม่ดีนะฮะแต่ผมแค่อยากจะให้กลตเนี่ยกฎค่อนข้างชัดนะฮะอืม <laughs> กฎมันไม่ชัดนะในความรู้สึกผมนะวิพากษ์วิจารณ์ไปตามเนื้อผ้าแล้วกันกฎมันไม่ชัดแล้วมันสับสนมันสับสนในเมื่อถ้ามันเป็นห่วงนักลงทุนแบบนั้นอ่ะมันก็ไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถูกป่ะแล้วอันเนี้ยมันมีการเลี่ยงไปเป็นเทรดคู่กับ ยู เอส ดี ที เออก็น่าคิดนะเพราะปกติ Exchange เนี่ยเราก็เทรดคู่กับเงินบาทถูกป่ะอันนี้พอเทรดคู่กับ ยู เอส ดี ที ก็เหมือนประมาณว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับ Exchange อันนี้คือการเทรดบน license ที่ใช้นายหน้าในการทำแต่ประชาชนทั่วไปนะเวลาเข้าไปในเว็บไซต์ประทานโทษเราไม่รู้หรอกว่าอันเนี้ยคุณใช้ license อะไรทำแล้วไม่รู้ความเสี่ยงด้วยสุดท้ายความเสียหายเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่คนไม่รู้เรื่องถ้าเหรียญเนี่ยมันยังมองมองว่าใช้ได้แล้วถ้าอนาคตมันมี exchange หมูหมากาไก่หลังจากเนี้ยใช้ trick เดียวกันใช้วิธีเดียวกันแล้วนำเข้าเหรียญมีมที่มันไม่ใช่ไอ้หกเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญมีมอะไรก็ไม่รู้เลยอะนะฮะแล้วก็มีใครไปลงทุนแล้วแตกขึ้นมาเนี่ยมันไม่มันไม่เละกันทั้งวงการหรอกนี่ก็ว่ากันไปโทษทีนะวันนี้เราพูดกันแบบเพื่อนคุยกับเพื่อนนะฮะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนผมนะฮะผมแค่อยากให้กฎมันชัดเจนอยากให้กลตเนี่ยสื่อสารมากกว่านี้นะฮะเราเห็นในเคส Zipmex เนี่ยก็ก็ไม่ได้สื่อสารได้ดีพอนะในความรู้สึกผมนะอันนี้ผมพูดส่วนตัวรู้สึกว่ามันสื่อสารมายังไม่ดีพอทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าตกลงมันยังไงแล้วกลตจะทำอะไรให้นะครับหรือกลตก็คงไม่ทำอะไรแล้วหลังจากนี้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น